กสศ.กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาพบว่า สถานการณ์ด้านการศึกษาของเด็กไทยในปัจจุบัน มีจำนวนเด็กนอกระบบเพิ่มมากขึ้น หนึ่งในปัญหาที่ทำให้จำนวนเด็กนอกระบบเพิ่มมากขึ้น เกิดจากวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้ครอบครัวยากจนซ้ำซ้อน ยากจนเฉียบพลัน และยากจนถาวร สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้าง และระบบเศรษฐกิจของประเทศ จากข้อมูลในปีการศึกษา 2564 พบว่า มีเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาจำนวนถึง 6,568 คน และคาดการณ์ว่าสิ้นปีการศึกษา 2564 นี้ จะมีเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษากว่า 65,000 คน กระจายในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ จังหวัดนครพนม จากการประมวลผลฐานข้อมูลเด็กนอกระบบภายในจังหวัด ระหว่างธันวาคม 2563 ถึงมีนาคม 2564 พบเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาแล้วถึง 375 คน โดยแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มดังนี้ 1. เด็กเสี่ยงออกกลางคัน 2. เด็กแขวนลอย 3. เด็กออกกลางคัน 4. เด็กเรียนจบม.3 ไม่เรียนต่อ 5. เด็กในกระบวนการยุติธรรม 6. เด็กไม่เคยเรียนเลย เมื่อเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าว ภาคีเครือข่ายด้านการศึกษาจังหวัดนครพนม จึงร่วมมือกันผลักดัน พัฒนาเด็กนอกระบบให้มีโอกาสทางการศึกษามากขึ้น จึงเกิดเป็นนครพนมโมเดล โมเดลแห่งการพัฒนาเด็กนอกระบบอย่างเป็นองค์รวม โดยการร่วมมือกันจากทุกภาคีเครือข่ายในจังหวัดนครพนม ที่มีเป้าประสงค์และจุดหมายเดียวกัน ที่จะทำให้เด็กนอกระบบในจังหวัดนครพนมมีจำนวนลดลง จนกระทั่งไม่มีเด็กนอกระบบภายในจังหวัดนครพนมอีกต่อไป อีกทั้งเป็นการสร้างโอกาสให้กับเด็กทุกคน ได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาในรูปแบบต่างๆ ที่ตอบโจทย์บริบทชีวิต ภายใต้ยุทธศาสตร์ 3 ปี 5 ความร่วมมือ โดยมี ร.1 เชื่อมฐานข้อมูลเด็กนอกระบบจังหวัดนครพนม ร.2 พัฒนาหลักสูตรเด็กนอกระบบ ร.3 ร่วมจัดการเรียนรู้ ร.4 ร่วมวัดและประเมินผล ร.5 ร่วมพัฒนาความร่วมมือให้เข้มแข็ง ขยายเครือข่ายพัฒนาเด็กนอกระบบ ยกระดับนครพนมโมเดล เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสพัฒนาตนเองตามศักยภาพ และเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเสมอภาค เพราะเรามองว่าทุกชีวิตควรมีโอกาสและทางเลือก เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เด็กทุกคนต้องได้รับการพัฒนา นครพนมโมเดล
การจัดการศึกษาในระบบเนี่ย หรือนอกระบบหรืออัธยาศัยมันก็มีความจำเป็นนะไม่เฉพาะ ในระบบสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเล็งเห็นความสำคัญว่าในการจัดการศึกษาเนี่ย จะไม่เน้นในระบบแต่จะเน้น นอกระบบและตามอัธยาศัย โดยเราขอความร่วมมือกับ CYF ซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายเพราะฉะนั้นในยุควิถีใหม่คือยุค digital disruption ที่ว่าเนี่ยจะต้องจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายภาคีเครือข่ายเป็นสิ่งจำเป็นในการทำงานเพื่อ บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ ที่เราตั้งไว้
เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทันสมัย เข้ากับยุคของเด็กในสมัยนี้นะครับที่เขาชอบมือถือชอบเล่นชอบในโลกของโซเชียลเราดึงในสิ่งที่ชอบของเขาออกมาแล้วก็ใส่สิ่งที่จำเป็นสิ่งที่จะรู้เข้าไปในนั้นเด็กเหล่านี้ก็จะโตขึ้นไปในอนาคตแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะมาดูแลประเทศชาติเราต่อไปถ้าเราทิ้งเด็ก เหล่านี้ไปก็จะทำให้เกิดปัญหาของสังคมมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องช่วยเด็กทุกคนไม่ทิ้งใครไปข้างหลัง
ในฐานะที่เป็นหน่วยงานหนึ่งในการพัฒนาบุคลากรนะครับ ผมคิดว่าเป็นความจำเป็นของหน่วยงานของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานที่จะร่วมงานกับหน่วยงานในจังหวัดในการจะพัฒนาเด็ก ตัวนี้เป็นความภูมิใจของผมอย่างหนึ่งที่ว่า นครพนมเป็นอาจจะเป็นตัวอย่างในเรื่องการพัฒนาเด็กนอกระบบ
ค่ะอันนี้ในเรื่องของการช่วยเหลือเด็กนะคะโดยเฉพาะเด็กนอกระบบนะคะเด็กกลุ่มเสี่ยงหรือว่าเด็กด้อยโอกาสเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะกับหน่วยงานต่างๆนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะหน่วยงานนะคะที่ต้องให้ความสำคัญ พวกเราทุกคนนะคะผู้ใหญ่เนี่ยต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะในการที่มีภาคีเครือข่ายนะคะเป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่าต้องยอมรับว่าไม่มีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งสามารถที่ทำงานไปโดยลำพังโดยประสบความสำเร็จในวงกว้างได้นะคะมีความรู้สึกว่าเรามีความภูมิใจเนาะว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยเป็นจังหวัดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นจังหวัดนำร่องในการใช้ ระบบนี้ในเรื่องของโรงเรียนมือถือหรือว่า Mobile School เนี่ยค่ะคือเราก็วาดฝันว่าโอ้ถ้าเราทำได้ทั้งจังหวัดนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็ขยายไปพื้นที่อื่นๆเนี่ยค่ะก็คือไม่ใช่เฉพาะเป็น flagship หรือว่าเป็นโมเดลเป็น best practice สำหรับ นครพนมอย่างเดียวหรือประเทศไทยอย่างเดียวเราอาจจะเป็นโมเดลสำหรับประเทศอื่นๆได้นะคะโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านประเทศอาเซียนนะคะเราก็จะได้เป็นต้นแบบเนาะให้กับหลายๆประเทศด้วยนะคะอยากเห็นค่ะอยากเห็นความสำเร็จก็ทุ่มเทเต็มที่ค่ะในการที่จะมีส่วนร่วมและก็ผลักดันและก็สนับสนุนนะคะ
เรื่อง concept นครพนมโมเดล เรื่องการให้โอกาสกับเด็กกลุ่มนี้นะครับในส่วนตัวนะครับหรือแม้แต่ในระบบงานเนี่ยจริงๆทั้งหน่วยงานเรา ก็ยินดีนะครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจด้วยนะครับที่จะได้ร่วมงานกับเครือข่ายหลายๆเครือข่ายนะครับที่มีบทบาทที่มีเป้าหมายคล้ายๆกันในมิติการทำงานพวกนี้นะครับ การสอนในระบบอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ครอบคลุมนะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับถ้ามีเครือข่ายแล้วก็ได้ร่วมกับการสอนที่ไม่อยู่ในระบบหรือนอกระบบพวกนี้นะครับก็จะทำให้ เด็กกลุ่มนี้นะครับได้มีโอกาสแล้วก็ ไม่ใช่เด็กนะครับในชุมชนสังคมหรือแม้แต่ในระดับชาติ ก็จะมีความก้าวหน้าและความยั่งยืนต่อไปในอนาคตได้นะครับ
ความเห็นของผมเนาะเกี่ยวกับเรื่องการทำงานกับภาคีเครือข่ายเนี่ยผมมองดูว่าอันดับแรกเลยเนี่ยคือเราเห็นว่ามันมีเป้าหมายร่วมกัน นะครับมีเป้าหมายร่วมกัน ในชัดเจนมากเลยนะครับในการที่จะช่วยเหลือเด็กกลุ่มที่ด้อยโอกาสใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นเด็กกลุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็บางครั้งก็เป็นเด็กที่ขาดโอกาสจากการศึกษาในระบบออกมาเข้ามาสู่นอกระบบใช่ไหมครับอันนี้คือมีเป้าหมายร่วมกันแล้วก็แนวทางที่คิดก็จะเป็นระบบนะครับมีการร่วมกันสร้างเรื่องฐานข้อมูลนะครับการพัฒนาหลักสูตรใช่ไหมครับแล้วก็รวมทั้งการ จัดการเรียนการสอนร่วมกันประเมินแล้วก็ร่วมกันสร้างเครือข่าย นะครับก็ความรู้สึกแล้วเนี่ยเหมือนกับเรามีเพื่อนนะครับมีเพื่อนร่วมทางที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีด้านการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนกลุ่มนี้
สำหรับภาคีเครือข่ายที่มาร่วมกันพัฒนาเนี่ยผมเห็นว่ามันมีความสำคัญนะครับเพราะว่าในการจัดการศึกษานั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งลงมือทำแต่เพียงหน่วยงานเดียวทุกเครือข่ายนะครับในส่วนของการที่จะมีจิตนะครับในการที่จะมาช่วยดำเนินการในการที่จะจัดการศึกษาให้กับเด็กแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการและก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่พวกเราจะต้องมาช่วยกันนะครับพัฒนาเพื่อให้เด็กทุกกลุ่มเด็กทุกคนเด็กทุกคนเลยนะครับได้ มีโอกาสในการเรียนรู้
ผมถือว่าเป็นหน้าที่หลักของสพม.นครพนมที่จะขับเคลื่อนนโยบายเรื่องโอกาสของลูกๆนักเรียน ความคาดหวังสูงสุดก็อยากจะร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ประสานงานเรื่องข้อมูลเรื่องสาเหตุปัญหา ร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็วางแผนดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรการศึกษาการพัฒนาก็ดีนะครับ แล้วก็ให้เขากลับเข้ามาสู่การศึกษาขั้นพื้นฐานให้ได้อันนี้คือความคาดหวังสูงสุด ส่วนการดำเนินงานก็ยินดีที่จะร่วมมือกับทุกภาคีเครือข่ายทุกส่วน ในการลงพื้นที่ในการ พัฒนาในการออกแบบต่างๆร่วมกันนะครับ
ผมคิดว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการพัฒนาประเทศจะต้อง ให้บุคลากรหรือว่ามนุษย์ ในหรือประชาชนของประเทศไทยมีความรู้อย่างน้อยๆมีความรู้พื้นฐานอ่านออกเขียนได้ เพื่อที่จะ นำความรู้ที่เขาได้รับการพัฒนาจากไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาที่อื่นหรือกศน.นะครับนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขา พัฒนาในส่วนที่เป็นอาชีพของเขาที่เป็นอาชีพที่ทำเองที่บ้านหรืออาชีพที่ไปทำในอุตสาหกรรมโรงงานอะไรต่างๆนะครับ ผมว่าการศึกษายังมีความจำเป็นสำหรับกลุ่มเป้าหมาย
จริงๆการ เรียนนอกระบบเนี่ยมันก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อน กับในระบบนะครับแต่ หน่วยงานที่จะมา support ตัวนี้ ยังน้อยอยู่นะครับผมก็ขอบคุณที่ทางหน่วยงานของเรานี่ได้มาดูแลเด็กในส่วนนี้นะครับซึ่งเป็นเด็กที่บางคนเขาอาจจะอยากจะเรียนแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เรียน บางคนด้อยโอกาสบางคน ขาดทุนทรัพย์นะครับปัญหาทางบ้านอันนี้ พวกที่อยู่ในระบบอาจจะมองเห็นจุดนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับก็พวกเราก็ยินดีต้องสนับสนุนร่วมกัน
ในการทำงานผมคิดว่าถ้าเกิดเราเอาศักยภาพของแต่ละหน่วยงานเนี่ยมาวางทับกัน มันจะสามารถปิดช่องโหว่ทั้งหมดได้ อันนี้คือเป็นแนวคิดของนครพนมโมเดลผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ และผมก็เชื่อว่าการทำงานครั้งนี้มันเป็นการทำงานแบบบูรณาการของจริงครับ นักวิชาการพยายามจะดีไซน์ว่าในการเรียนทุกวันนี้เราไม่สามารถที่เรียนภาคทฤษฎีหรือปฏิบัติได้อย่างเดียว มันต้องเรียนเรื่องของแนวคิด เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ และรวมไปถึงเรื่องของ soft skill หรือทักษะชีวิต
การทำงานเป็นภาคีเครือข่ายเนี่ยข้อดีคือ มันดีมากๆ ข้อดีของมันก็คือการที่ แต่ละหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดนครพนมเนี่ยต่างมี โค้ชเฉพาะทางต่างๆ มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่จะสามารถอำนวยการเรียนรู้ให้เด็ก ตามความสนใจของเด็กเฉพาะทางได้ โชคดีที่จังหวัดนครพนมเนี่ยทุกหน่วยงานต่างเห็นเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็มีจิตใจที่จะทำงานเพื่อเด็กและเยาวชนจริงๆ ทำให้มันสามารถเกิดเป็นนครพนมโมเดลได้
การศึกษาของรัฐเนี่ยมันไม่สมควรที่จะแยกหน่วยงานกันทำงานแล้วเรามีกลไกของภาครัฐกระทรวงเยอะมาก เรามองว่ากลไกของรัฐจะต้องลงมาช่วยเรื่องนี้กันเพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย การศึกษาของชาติ มันคืออนาคตของชาตินั้นเราต้องมา ทำงานเป็นเชิงภาคีแล้วก็ ทำงานในเป้าประสงค์ของเด็กมากกว่าซึ่งเราต้องยอมรับว่าวันนี้ด้วยกฎกติกาของสังคมความซับซ้อนของสังคมเราไปเจอเด็กปัญหาของเด็กแต่ละปัญหาก็ไม่เหมือนกัน นะครับแล้วเราก็มองว่า ถ้าเราเอาปัญหาของเด็กเนี่ยมาเป็นที่ตั้งก่อนนครพนมโมเดลถ้าตอบโจทย์ง่ายๆเลยว่าใช้กลไกของภาครัฐแล้วรูปแบบที่รัฐกำหนดมาเนี่ยให้เกิดประโยชน์กับเด็กมากที่สุด